งาน หรือ work ในวิชา เทอร์โม ในวิชา thermodynamics ซึ่งมนุษย์ก็ต้องทำงาน แต่ความหมายที่เราใช้ว่ามนุษย์ต้องทำงานกับงานในทางฟิสิกส์นั้นมันแตกต่างกัน งานในทางฟิสิกส์เรานิยามว่า อันนั้นคืองานในเชิงกลศาสตร์ W ก็คืองาน คือ เอฟ เอส ซึ่งอันเนี้ยในทางกลศาสตร์มันหมายถึงว่าการถ่ายโอนพลังงานจากวัตถุหรือไปยังวัตถุ โดยมีแรง F เป็นที่ระยะการกระจัด S ดังนั้น อันนี้งานคือในงานในทางกลศาสตร์ ซึ่งงานเนี่ยก็คืออันนี้ W เนี่ยก็คือ work ตัวย่อมีหน่วยคือจูล หน่วยเดียวกับความร้อน หน่วยเดียวกับพลังงาน อันนี้ในกลศาสตร์ แต่ว่าอันนี้เราจะมาพูดถึงงานในเทอร์โม ซึ่งให้เราพิจารณาทรงกระบอกอันนี้เหมือนเป็นเข็มฉีดยาเหมือนเป็นลูกสูบ แล้วก็ตรงนี้มีพื้นที่เป็น A เหมือนเป็นลูกสูบ ตรงนี้ยาว L แล้วก็ลูกสูบที่มาดันเนี่ยจาก P external เนี่ย ตัวนี้ก็เป็น ดี แอล เป็นพื้นที่เล็กๆที่ค่อยๆเปลี่ยน ตัวนี้ก็จะต้องมีความดันจากภายนอกดันเข้าไปในลูกสูบ และข้างในก็มีความดัน P เป็น internal ดันกลับมาออกไปยังลูกสูบแบบนี้ ซึ่งเราจะนิยาม งานใหม่ จะไม่เหมือนกับทางกลศาสตร์ โดย ถ้าเป็นกรณี W เนี่ยจะเป็นบวกเนี่ย คือกรณีที่ work เนี่ย is done on the system แล้วกลับกันกรณีที่เป็นลบเนี่ย ก็เป็นกรณีที่ work is done by the system ซึ่งกรณีที่งานเป็นบวกเนี่ยก็คือมีงานเนี่ยถูกกระทำบนระบบนระบบ แต่ว่ากรณีที่เป็นลบเนี่ยงานถูกกระทำโดยระบบ เพราะโดยเพราะงานถูกกระทำโดยระบบเนี่ยก็ทำให้งานเป็นลบ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นสิ่งแวดล้อมเนี่ยกระทำมายังระบบเนี่ยงานก็จะเป็นบวก อ่าโอเค ซึ่งดูจากรูปกระบอกสูบรูปนี้แล้วเราจะเห็นว่า P external เนี่ย มันเป็นฟังก์ชันของอุณหภูมิ เอออ่าอุณหภูมิแล้วก็ปริมาตร โดยนิยามงานในทาง thermo เนี่ยมันคือ W เท่ากับลบ integrate สองไปหนึ่ง P external dv อ่าเห็นว่าจะเห็นว่ามันนิยามไม่เหมือนในทางกลศาสตร์ งานในระบบเนี่ยจะถูกนิยามโดยเป็นการ integrate ลบ integrate ตั้งแต่ สอง มายัน หนึ่ง integrate P external dv โอเค โดยถ้าเอ่อเราจะเห็นว่า P เนี่ยมันขึ้นอยู่กับฟังก์ชันของ T และ V นั้นเราเขียนใหม่ ก็แค่เขียนใหม่ก็จะกลายเป็น integrate P นี้ก็กลายเป็น P external แต่นี้มันวงเล็บว่าเป็นฟังก์ชันของ T แล้วก็ V แล้วก็ dv โอเค เดี๋ยวทีนี้จะเห็นว่า เราสามารถดึง P ออกมาได้ ก็จะกลายเป็นลบ P external แล้วก็ integrate dv ซึ่ง มันก็คือการ integrate ปกติก็คือก็จะได้เป็น integrate ก็จะได้เป็น v แล้วก็ใส่ เงื่อนไขขอบเขตบนขอบเขตล่างก็จะเป็น v สองลบ v หนึ่ง มันก็จะกลายเป็น v สองลบ v หนึ่ง นั้น มันก็คือความแตกต่างของ v นั่นเอง นั้นเราเขียนใหม่ก็เป็น ลบ p external delta v delta นี้ก็คือ change ก็คือการลบกันของ v สอง และ v หนึ่ง นั่นเอง โอเค นั้นงานเนี่ยมันก็คือ ลบ p delta v โอเค ซึ่งจากกฎของแก๊สในอุดมคติเนี่ยก็คือ P V เท่ากับ N R T ก็จะมีความดัน มีปริมาตร มีโมล มีค่าคงที่ของแก๊ส แล้วก็มีอุณหภูมิ ถ้าเราย้ายแค่ P เฉยก็แค่ย้ายข้างไปปกติก็จะกลายเป็น N R T ส่วนด้วย V โอเค แล้วเราก็แทน P อันนี้ลงไปในสมการพวกนี้ เราเขียนใหม่ก็จะกลายเป็น W เท่ากับลบ integrate สอง หนึ่ง P external dv เท่ากับลบ อ่า integrate สอง หนึ่ง P นี้ก็คือ N R T ส่วนด้วย V dv นั่นจะเห็นว่าอันไหนที่เป็นไม่เกี่ยวกับการ integrate เราก็ไว้ข้างนอกได้นั้นก็จะกลายเป็นลบ N R T integrate สอง หนึ่ง หนึ่ง ส่วน V dv โอเค ซึ่ง integrate หนึ่ง ส่วน v dv ก็ได้ ln v นั้นก็กลายเป็นลบ n r t เอ่อตรงนี้ก็กลายเป็น ln v ใส่เงื่อนไขขอบเขตก็จะกลายเป็น ln v สองลบ ln v หนึ่ง โอเค ซึ่งการลบกันของ ln ก็คือการหารกันนั่นเองก็เป็น N R T ln V สองส่วนด้วย V หนึ่ง โอเค ซึ่งก็ได้เป็นอันนี้ อันนี้ก็กลายเป็นงานอีกสมการหนึ่ง โอเค แต่ทีนี้เราจะสงสัยว่า อ้าว แล้วทำไมในกลศาสตร์เนี่ยมันถึง P W เท่ากับ เอฟ เอส แล้วทำไมใน ใน ใน thermo เรานิยามแบบนี้ จริงๆแล้วมันก็คือสามารถเชื่อมโยงกันได้ เช่นอย่าง W เท่ากับลบ integrate สอง หนึ่ง P external dv สมมุติว่าเราไม่สนใจเครื่องหมายก็ได้ อ่า เราไม่ มันก็จะกลายเป็น อ่า W เนี่ยมันเท่ากับ P delta V โอเค ซึ่ง P เนี่ยคือความดันมันก็คือแรงส่วนด้วยพื้นที่ผิว โอเค แล้วปริมาตรเนี่ยมันก็คือพื้นที่ผิวคูณกับระยะทาง มันก็จะกลายเป็นปริมาตร โอเค นั่นก็กลายเป็นพื้นที่ผิวคูณกับระยะทางก็เป็น เอ เอส โอเค นั้น W เขียนใหม่เนี่ยก็จะกลายเป็น P เนี่ยเป็น F ส่วน A V เนี่ยเป็น เอ เอส ฉะนั้นถ้ามันตัดกันปุ๊บ ปุ๊บ มันก็จะเหลือ เอฟ เอส โอเค หรือดูอีกอย่างหนึ่งก็ได้ W เท่ากับ เอฟ เอส อันนี้คือทางกลศาสตร์ ซึ่ง เอฟ เอส เนี่ยมันก็คือ P A S เพราะว่า เอ่อ F เนี่ยเท่ากับ พี เอ จาก P เท่ากับ F ส่วน A โอเค นั้น เอ เอส เนี่ยคือ V นั่นก็คือ พี วี โอเค นั้น W ก็คือ P delta V เนี่ย อันนี้เป็นแบบไม่รัดกุม แต่ว่าจะเห็นว่ามันมีความสัมพันธ์กันระหว่างนิยามงานในเชิงกลศาสตร์กับนิยามงานในเชิง thermodynamics โอเค ทีนี้มาลองทำโจทย์กัน Show that a system that expand into a vacuum perform no work จงแสดงให้เห็นว่าระบบที่มีการขยายในสุญญากาศเนี่ย ไม่เกิดงาน โอเค เราก็มาดูตัวอย่างอย่างเช่น รูปนี้ แต่ว่าเราจะเห็นว่าข้างนอกเนี่ยเป็นสุญญากาศ แล้วสุญญากาศมันแตกต่างกันอย่างจากพื้นที่ปกติอย่างไร ก็จะเห็นว่าเราใช้สมการนี้ก่อน W เท่ากับลบอินทิเกรตจากสองไปหนึ่ง เอ่อ W ลบ P dv โอเค ซึ่งมันก็คือ W เท่ากับลบ P d delta V โอเค ซึ่งกรณีเป็นสุญญากาศเนี้ย P เป็นศูนย์โอเค เพราะว่ามันเป็นสุญญากาศ มันไม่มีอากาศไม่มีอะไรอยู่ พูดคร่าวๆว่ามันไม่มีอะไรอยู่ ฉะนั้น W เท่ากับลบศูนย์ delta V มันก็กลายเป็นศูนย์ เพราะว่า P เป็นศูนย์ เพราะแทนลงสมการนี้งานก็เป็นศูนย์เหมือนกัน อันนี้ก็การพิสูจน์ โจทย์นี้จะไม่ยากแต่ว่าเราต้องเข้าใจ concept ของสมการนี้จะเห็นว่ามันมี P เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะ P เป็นศูนย์ งานก็เลยเป็นศูนย์ และนี่ก็เป็นเนื้อหาคร่าวๆของงานใน thermodynamics ครับ